ผักอย่างสุดท้ายนะครับ ที่เราจะนำไปแกงเห็ดเผาะกับแกงหน่อไม้นะครับ คือตะไคร้นะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้สวยๆครับ นะครับ เห็นไหมครับ เกิดเองตามธรรมชาติ นะครับเพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวเดี๋ยวมันเกิดเองครับ
อุ้ย
ฝนตกใส่งามๆครับ เห็นไหมครับ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับ ทุ่งนานะครับเนี่ยเห็นไหมหลายกอครับหลายกอ ครับกอตะไคร้นะครับ ผักสุดท้ายเดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลยนะครับ แกงสดๆร้อนๆนะครับ นะครับได้ครบแล้วผักได้ครบแล้วครับที่นี่เราก็ไปเริ่มแกงกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เราแกงเราจะแกงแซ่บบ่นะครับเด้อไปเบิ่งเนาะ โอเคครับ